การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของโรงเรียนน้ำสวยวิทยา โรงเรียนของเราพร้อมแล้ว ที่จะต้อนรับนักเรียนทุกคนกลับสู่ห้องเรียนในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและน่าเรียนรู้ เริ่มต้นที่ประตูและรั้วหน้าโรงเรียน เราได้ตรวจสอบและปรับปรุง พร้อมทั้งติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อเพิ่มระบบความปลอดภัย ทำให้แน่ใจว่านักเรียนทุกคนจะได้รับความปลอดภัยสูงสุด ทางเดินเท้าและพื้นสนาม ได้รับการดูแลและซ่อมแซมให้เรียบร้อย ไม่มีหลุมบ่อ เพื่อให้ทุกคนเดินได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ระบบไฟฟ้าแสงสว่างและสายไฟ ได้รับการปรับปรุงให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย พร้อมทั้งติดตั้งถังดับเพลิงในจุดที่เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยสูงสุด พื้นที่บริเวณสนามได้รับการตัดหญ้าและทำความสะอาดอย่างทั่วถึง เพื่อให้สภาพแวดล้อมสะอาดและน่าอยู่ ด้านอาคารเรียน ทุกห้องเรียนมีสภาพมั่นคง ไม่ชำรุด โต๊ะเก้าอี้ และอุปกรณ์การเรียนต่างๆ อยู่ในสภาพดี ไม่ชำรุด กระดานสื่อและแสงสว่างพร้อมใช้งานสำหรับการเรียนการสอน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มีอุปกรณ์ที่เพียงพอและพร้อมใช้งาน โรงอาหารได้รับการดูแลทำความสะอาด โต๊ะเก้าอี้เพียงพอต่อการใช้งาน ห้องน้ำสะอาดและมีความเป็นส่วนตัว พร้อมทั้งมีสบู่ล้างมือให้บริการอย่างเพียงพอ ทุกการเตรียมความพร้อมเหล่านี้ เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย สะอาด และพร้อมสำหรับการเรียนรู้ในทุกๆวัน เราพร้อมแล้วที่จะแนะนำและสนับสนุนทุกความสำเร็จของนักเรียนในปีการศึกษานี้ มาร่วมกันเรียนรู้เติบโต และสร้างอนาคตที่ดีไปด้วยกัน